นี่คือห้องสำหรับคนยากจน ตราบใดที่คุณอยู่ในห้อง ห้าสิบ วัน คุณก็จะได้รับ ห้า ล้าน แต่ไม่มีโทรศัพท์มือถือและไม่มีอาหารหรูหราที่นี่ มีเตียงใหญ่ให้นอนเพียงเตียงเดียว สามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีมูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์เข้าร่วมการท้าทายนี้ ทันใดนั้นชายคนนั้นก็กดปุ่มสีแดงบนผนัง ความท้าทายเริ่มต้นขึ้น คิดว่าหลังจาก ห้าสิบ วันพวกเขาจะร่ำรวย ทั้งคู่ตื่นเต้นมากจนวิ่งไปรอบๆห้อง หากคุณเหนื่อยกับการวิ่ง ให้นอนลงและวางแผนสำหรับอนาคตให้สมบูรณ์แบบ เพราะเงิน ห้า ล้านดอลลาร์สำหรับพวกเขาถือเป็นโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่ได้ใช้ชีวิตไปตลอดชีวิต แต่การระดมทุน ห้า ล้านดอลลาร์นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับ เพียงวันเดียวชายคนนี้ก็ทนไม่ไหว เพราะทุกมื้อที่ผู้จัดงานจัดให้เป็นเพียงเครื่องดื่มไม่มีสีไม่มีกลิ่นเท่านั้น และเพียงครั้งละขวดเท่านั้น แค่อิ่มท้องของคู่รักก็พอ บนผนังแสดงว่าเหลือเวลาอีก สี่สิบเก้า วัน เมื่อมาถึงจุดนี้ชายคนนั้นรู้สึกหดหู่เล็กน้อย โชคดีที่ภรรยาแนะนำว่าอย่าคิดมาก ท้ายที่สุดแล้ว ห้า ล้านดอลลาร์เป็นจำนวนเงินที่คนทั่วไปไม่สามารถหาได้ตลอดชีวิต ผู้จัดจะต้องค้นหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ผู้เล่นยอมแพ้ต่อความท้าทาย เพื่อหารายได้ ห้า ล้านนี้ ภรรยาวางแผนออกกำลังกายให้สามีเป็นเวลา สามสิบ วัน และเธอนั่งสมาธิทุกวันเพื่อฆ่าเวลา แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำทุกวัน ผ่านไปกว่า ยี่สิบ วันชายคนนั้นก็ขอออกไปข้างนอก เขายังประกาศอย่างกล้าหาญว่าเขาไม่ต้องการ ห้า ล้านอีกต่อไป ภรรยาดุเขาว่าไม่มีความอดทนเลย ท้ายที่สุดแล้วพวกเขายืนกรานมานานกว่า ยี่สิบ วัน ยอมแพ้ง่ายๆขนาดนี้ได้ยังไงในช่วงเวลาสำคัญนี้ จู่ๆชายคนนั้นก็จำได้ สิ่งที่ผู้จัดงานกล่าวก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน ใน ห้าสิบ วันนี้พวกเขามีโอกาสซื้อของ สาม ครั้ง แต่แต่ละครั้งต้องใช้เงิน ห้าแสน เหรียญ คิดว่าผู้ชายจะซื้อของอร่อยๆเพื่อจูงใจตัวเอง โดยไม่คาดคิดชายคนนั้นซื้อปากกาวาดภาพในราคา ห้าแสน ดอลลาร์ผู้ชายคนนี้ซื้อพู่กันในราคา ห้าแสน ดอลลาร์ ภรรยาคิดว่าเขาบ้า ถึงกับดุเขาที่ไม่รู้จักประหยัดเงิน ฉันไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายถึงซื้อพู่กันเพียงเพื่อจะผ่านช่วงเวลาที่น่าเบื่อนี้ไป เพราะพวกเขามีส่วนร่วมในการท้าทาย คุณเพียงแค่ต้องอยู่ในห้องปิดนี้เป็นเวลา ห้าสิบ วัน คุณสามารถรับโบนัส ห้า ล้านดอลลาร์ แม้ว่าชายคนนั้นจะซื้อดินสอสีมาวาดบนผนังเพื่อคลายความเบื่อหน่าย เวลาผ่านไปเร็วมาก แต่ไม่นานก็เกิดปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเพราะถูกขังอยู่ในห้องเป็นเวลานาน พวกเขาทั้งสองเปลี่ยนจากการไม่ได้พูดคุยเป็นการไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไป เพื่อผ่านช่วงเวลาที่น่าเบื่อออกไป ชายคนนั้นจึงกดชำระเงินอีกครั้งโดยไม่คาดคิดคราวนี้มีสาวสวยขายาวปรากฏตัวขึ้น ชายคนนั้นประหลาดใจมากเมื่อได้เห็นเหตุการณ์นั้นต่อหน้าต่อตา เพราะเห็นได้ชัดว่าเขาแค่อยากซื้อเบียร์ สาวสวยบอกว่าเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์จากผู้จัดงาน อีกสิบวันครุนอนเนนจะคุยกับพวกเขาได้ อยู่กับพวกเขาไปนานๆนะ แม้ว่าชายคนนั้นจะพยายามอธิบายให้ภรรยาฟังอย่างเต็มที่ ฉันเพิ่งสั่งเบียร์หนึ่งขวดก่อนหน้านี้ แต่ภรรยาของเขาก็ยังไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูด เธอคิดว่าจิตใจของเขาเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อชายคนนั้นยังคงพยายามอธิบาย ไฟในห้องก็ดับลงกระทันหัน ปรากฏว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้ว เรื่องง่ายที่จะรับมือแต่ตอนนี้ปัญหาใหม่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าจะมีเตียงเดียวก็จะนอนอย่างนั้น ชายคนนี้บอกว่าคืนนี้เขานอนพื้นได้แต่ถูกสาวงามหยุดไว้ เนื่องจากมีความชื้นสูงในตอนกลางคืน การนอนบนพื้นจึงเป็นหวัดได้ง่าย ท้ายที่สุด พวกเขายังมีเวลาอีกสิบวันในการออกไปจากที่นี่ เมื่อคุณเป็นหวัดและมีไข้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับเพื่อความปลอดภัยของสามี ภรรยาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนอนระหว่างทั้งสองคน เช่นเดียวกับที่พวกเขาทั้งสามใช้เวลาทั้งคืนอันยาวนาน แต่รอวันรุ่งขึ้นเมื่อภรรยาตื่น แล้วเธอก็ค้นพบว่าความงามจากเมื่อวานหายไปแล้ว เมื่อเธอคิดว่าความงามหายไปแล้ว โดยไม่คาดคิดเธออยู่ในห้องน้ำ ตอนแรกภรรยาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่หลังจากก้าวออกจากห้องน้ำแล้ว ภรรยาไม่รู้ว่าทั้งสองคนกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ดูมีความสุขมาก หลังจากที่ได้เห็นฉากนี้ ภรรยาตัดสินใจใช้โอกาสในการช้อปปิ้งครั้งสุดท้ายของเธอ เพื่อซื้อยานอนหลับสามเม็ด แล้วเธอก็หยิบอันนึงเข้าไปในปากของเธอ แล้วสาวงามก็กินยาด้วย ชายคนนั้นไม่มีทางเลือกนอกจากดื่มมัน รอจนกว่าพวกเขาจะตื่น หญิงสาวสวยคนนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ภรรยานึกว่าจะต้องเข้าห้องน้ำอีกแล้ว พอเปิดห้องน้ำก็ไม่เห็นใครเลย หลังจากยืนยันว่าบางทีความสวยอาจหายไปจริงๆขณะนี้ภรรยาแอบมีความสุข เพราะในที่สุดเธอก็ไล่คนนี้ออกไป เพราะในที่สุดเธอก็ไล่คนนี้ออกไป เดิมทีภรรยาคิดว่าทั้งคู่จะผ่านพ้นไปได้ไม่กี่วันนี้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทันใดนั้นเธอก็รู้ ความงามทิ้งข้อความอำลาไว้บนผนัง ระบุชัดว่าสามีทำชั่ว พวกเขาไม่รู้ว่าสาวงามคนนี้จงใจใส่เอกร้ายสามีของเธอแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่เชื่อคำอธิบายของสามี เธอผลักสามีของเธออย่างแรงแล้วกระแทกหัวเขาเข้ากับกำแพง ผู้หญิงคนนี้เห็นร่องรอยข้อกล่าวหาต่อสามีของเธอ ประหยัดบนผนัง เธอผลักสามีของเธอด้วยความโกรธและเอาหัวโขกกำแพง เพราะเธอสงสัยว่าสามีของเธอกำลังทำสิ่งเลวร้ายลับหลังแต่ใครจะคิดว่าการชกครั้งนี้จะทำให้สามีได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ ผู้หญิงคนนั้นก็รีบเข้ามาถามสามีของเธอว่าเขาโอเคไหม โดยไม่คาดคิดสิ่งแรกที่สามีพูดคือ ความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ เขาแนะนำให้ภรรยาของเขาละทิ้งการท้าทายนี้ เพราะองค์กรของพวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเขาได้เงินห้าล้านง่ายๆ แต่โดยไม่คาดคิดผู้หญิงคนนั้นก็เพิกเฉยต่อมันโดยสิ้นเชิง เพราะพวกเขาทนอยู่นานกว่าสามสิบวันต่อเต่าตราบใดที่พวกเขาพยายามต่อไปอีกสิบวัน พวกเขาก็จะได้รับโบนัส เธอแนะนำให้สามีของเธออดทนกับเธอ ยังไงก็ห้าล้านนี้ แม้ว่าคนธรรมดาจะทำงานมาตลอดชีวิต แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะหารายได้อะไรได้ เมื่อเห็นว่าสามีก็ยังตั้งใจที่จะจากไป ภรรยารีบวิ่งเข้ามาบอกว่าทางผู้จัดงานได้ออกระเบียบแล้ว ในสองคน คนหนึ่งออกไปก่อน ฝั่งจัดจะลดลงจากห้าล้านเหลือหนึ่งล้าน สามีเชื่อว่าภรรยาของเขาอยู่นอกเหนือการรักษาแล้วไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาก็ต้องไป ทันใดนั้นภรรยาก็ชักปืนออกมาขู่สามีให้อยู่ที่นี่โดยไม่คาดคิด สามีอดไม่ได้ที่จะกลัวเมื่อเห็นสิ่งนี้ เพราะเมื่อเทียบกับการบ้าไปแล้วคุณอาจตายด้วยน้ำมือของภรรยาได้ นั่นก็แสดงว่าภรรยาของเขาไม่ได้รักเขาเลย แต่น่าแปลกที่สามีกดปุ่มเปิดประตูภรรยาก็ไม่ยิง เธอกลับเฝ้าดูสามีของเธอออกจากห้องอย่างเงียบอย่างเงียบภรรยาเสียใจมากหลังจากที่สามีจากไป แต่ลองคิดดูโบนัสหนึ่งล้านไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย เธอตั้งใจแน่วแน่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังต้องผ่านช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ด้วย แต่ความจริงมักจะโหดร้ายกว่าที่คุณคิด ไม่มีสามีอยู่รอบๆเพื่อพูดคุย ทุกวันในห้องนี้กับคุณรู้สึกเหมือนหนึ่งปี เธอก็ค่อยๆ กลายเป็นบ้า เพียงสองวันก่อนสิ้นสุดการท้าทาย เธอตัดสินใจอย่างกล้าหาญ เธอค่อยๆเดินไปที่ประตูแล้วกดปุ่ม เมื่อนั้นผู้หญิงจะตระหนักได้ว่าเมื่อเทียบกับเงิน การมีชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัวมีความสำคัญมากกว่า ในตอนท้ายของเรื่อง ผู้หญิงคนนั้นก็กลับมาอยู่เคียงข้างสามีของเธอ ตัดสินใจดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ หนังเรื่องนี้สอนเราเรื่องศีลธรรม ผู้คนตายเพื่อเงิน และนกตายเพื่ออาหาร ในสังคมปัจจุบัน คนไม่มีเงิน ต้องการเงิน คนรวยคงอยากรวยกว่านี้ ก็เพียงพอแล้วให้ผู้คนรู้ว่าจะต้องหยุดที่ไหน ความโลภมากเกินไปจะทำลายความสุขของคุณ หนังจบที่นี่ ขอบคุณที่รับชม